หน่วยงานของหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การสนับสนุนการปฏิบัติงานของโครงการหลวงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้ ดูแลประธานที่เป็นเวลานานก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ เอาสัก2 องศาถึง4 องศาตรงยอดเลยข้างหลังเนี่ยยอดดอยเดินลงตลอด กลางวันก็ยังเย็นๆนะครับ ก็เป็นความประทับใจ
ถอยครับ
ผมขอลูกได้ไหมฮะ
พอแล้วครับพอแล้วครับเดี๋ยวท่านต้องลงมา
นายกนะ
ลงมาครับ
เดี๋ยว
นี่ข้อสำคัญไม้นี่ปลูกเองนะนี่เรามีโครงการ
ต่อปี 6 ปี 6 เดือน 6 เดือนครับสตรอเบอรี่เก็บตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงมีนาคม นะครับรายได้300,000เฉลี่ยนะครับ
3 ถึง 4 แสน
ครับรายได้สูงสุดปีนี้เท่าไหร่นะ420,000 420,000แล้วครับปีเดียวไม่ถึง 6 เดือนครับไม่ถึงปีฮะ6 เดือน
อ๋อประมาณ
นะครับครับผม ก็ทำรายได้ได้
ปี420,000เดือนเท่าไหร่2 3 36
คันใหม่เหรอคันใหม่ หนาวไหม อยู่มาเป็น70แล้วอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่
เชิญชิมค่ะ
60 60จะหนาวอีกเหรอ อ๋อพออายุมากจะหนาวใช่ไหมสาวๆจะอุ่นใช่ไหม แข็งแรง อายุมาก แจกแขกสิแจกแขก จิ้มแขก เยี่ยม ทางนี้ร้องได้เปล่า ได้เลย ได้เหมือนกันเหรอ มีความสุขไม่ได้เหรอ ได้เปล่า เอาลองเลย